รถครอบครัวนะคะ อีกคันค่ะที่ฟังก์ชันมาครบครันมากๆค่ะ นั่นคือ Everest รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจหรือว่าบวกแดดกันนั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวของพี่เขานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นกับห้าพัน บาทค่ะ สีมีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุกค่ะ สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำค่ะ หรือแม้แต่สีน้ำเงินนะคะ ก็มีให้เลือกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าใครต้องการสีไหนนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะ แต่ว่าขาวมุกต้องเพิ่มราคานะคะ อีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทกันนั่นเองค่ะแล้วก็รถคันนี้นะคะ ด้วยฟังก์ชันที่พอเป็นบวกแดดแล้วเนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ค่ะมาอย่างครบครันค่ะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกสบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Touchscreen ค่ะ ดูแผนที่ต่างๆได้นะคะ หรือแม้จะคู่มากับเกียร์ค่ะ ที่เป็นออโต้หก สปีด อันนี้มีมาให้ครบแล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนุกพามาดูนะคะว่ารถเดิมก่อนที่จะตกแต่งเนี่ยมาจากโรงงานแล้วเนี่ยหน้าตาเขาสวยน่าใช้แค่ไหนค่ะ ด้านหน้าก่อนเลยค่ะ มีการตกแต่งค่ะในเรื่องของตัวชุดกระจังหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าค่ะ หรือกรอบครอบกระจังค่ะ แม้แต่ว่าตัวรังผึ้งนะคะ จะใช้เป็นสีดำเงาทั้งหมดแบบนี้เข้ามาให้กันนั่นเองค่ะ ส่วนที่เราทำรังผึ้งขนาดใหญ่นะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนค่ะ เพราะเนื่องจากอินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ หรือว่าแผงระบายความร้อนของเราเนี่ยจะอยู่ด้านในนะคะ ขนาดค่อนข้างใหญ่ค่ะ แล้วก็ลากยาวมาถึงข้างล่างเลยนั่นเองค่ะ ฉะนั้นค่ะ อันนี้ไม่ว่าจะขับรถยาวแค่ไหน หรือว่าใช้ความเร็วเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถระบายความร้อนได้ดีนั่นเองค่ะ และที่สำคัญค่ะ พอเวลาที่เราระบายความร้อนได้ดีนะคะ เครื่องยนต์ค่ะ ก็จะไม่มีอุณหภูมิที่ร้อนจนเกินความจำเป็นกันนั่นเองค่ะ กล้องมองหน้าอยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ ของตัวโลโก้นั่นเองค่ะ ฉะนั้นคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเข้ามาให้แล้วนะคะ พร้อมทั้งเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ ก็จะติดมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ของเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ ตัวทางด้านนี้นะคะ ชายกันชนค่ะ จะตัดเป็นสีดำเงาแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ อันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นที่เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจแบบนี้มาให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะคะ ต้องบอกว่าแรงม้าดีจริงๆค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ และ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ เครื่องยนต์เป็น สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะ เสียภาษีต่อปีถูกมากๆค่ะ ไม่ถึง สี่พัน บาทกันนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ตัวไฟหน้าดีกว่าค่ะ ไฟหน้าที่ใช้ค่ะ ใช้เป็น แอล อี ดี Multi Reflector ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูป C-Cam หรือไฟกลางวันแบบนี้เข้ามาให้แล้วนะคะ ฉะนั้นค่ะ เวลาที่เราขับรถตอนกลางวันค่ะแม้จะไม่เปิดไฟก็ตามนะคะ ตัวไฟรูปตัว C เนี่ยก็จะติดอัตโนมัติให้ค่ะ ฉะนั้นค่ะ รถคันที่ขับสวนกับเราเนี่ยจะเห็นเราได้ชัดเจนค่ะว่าเรามีการขับขี่อยู่นั่นเองค่ะ ส่วนความสะดวกสบายของตัวไฟชุดนี้นะคะ จะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้มาให้แล้วนะคะ พร้อมทั้งยังมีระบบเปิดไฟสูงอัจฉริยะอันนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ตัวเปิดไฟสูงของเรานะคะ เวลาที่เราขับตอนกลางคืนเนี่ยระบบไฟมีการเปิดใช่ไหมคะ ถ้าเกิดระบบของตัวรถนะคะ จับได้ค่ะว่ามีรถสวนมาหรือว่าเขาจับเจอแสงไฟที่สวนมาเนี่ยจะมีการ drop ความสว่างของตัวไฟสูงลงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ปิดนะ แค่ drop ลงเท่านั้นค่ะ ฉะนั้นค่ะในการขับขี่เนี่ยก็ยังได้สะดวกสบายเหมือนเดิมกันนั่นเองค่ะ ขยับมาดูกันต่อค่ะทางด้านข้างค่ะ คิ้วล้อทำมาเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดแบบนี้ให้นะคะ เพิ่มในเรื่องของความหรูหราค่ะ แม็กและยางค่ะ ของรุ่นนี้จะใช้มาอยู่ที่ไซส์ขนาดขอบ ยี่สิบ กันนั่นเองค่ะ จะใช้เป็นแม็กค่ะ สีดำเงาแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ แล้วก็ตัวหน้ายางนะคะจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ กันนั่นเองค่ะ ใช้เป็นยาง เอช ที หรือยาง High Terrain ค่ะฉะนั้นเวลาที่เราขับขี่นะคะ ใช้ความเร็วสูงบนพื้นถนนเรียบเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าทำความเร็วได้ดีค่ะ ที่สำคัญค่ะ ได้ในเรื่องของความนุ่มนวลค่ะ แล้วก็เสียงเงียบมากๆค่ะ ส่วนระบบของตัวช่วงล่างนะคะ ก็จะได้เป็นปีกนกคู่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังค่ะจะได้เป็นวัดลิงก์เข้ามานะคะ ฉะนั้นในการขับขี่ค่ะ ได้ในเรื่องของความนุ่มนวลค่ะ แล้วก็ยึดเกาะถนนดีมากๆค่ะ ตัวดิสเบรกได้มาทั้ง สี่ ล้อนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังกันนั่นเองค่ะ คันนี้เป็นรถยูโรห้าเรียบร้อยค่ะ ตัวแก้มก็จะเกรียงแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ มีช่องระบายความร้อนแบบนี้ได้จริง ๆนะคะ หูครอบกระจกค่ะ รวมถึงตัวมือจับเนี่ยจะทำเป็นสีดำเงาแบบนี้เข้ามาให้ทั้งหมดค่ะ อันนี้คือเป็นสไตล์ของรุ่นที่เป็นสปอร์ตนะ ด้านล่างค่ะ กล้องก็อยู่ด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างด้านล่างเข้ามาให้ด้วยค่ะ รวมถึงที่กระจกยังมีตัว blind spot นะคะ หรือว่าจับจุดบอดค่ะ ของรถด้านหลังเข้ามาให้ด้วย อันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทางด้านบน rack หลังคาค่ะ จะใช้เป็นสีดำด้านแบบนี้เข้ามาให้นะคะ ถ้าเกิดเราต้องการในเรื่องของการบรรทุกของที่เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ก็สามารถเพิ่มเติมในเรื่องของตัว rack หลังคาด้านบนได้นะคะ ที่เป็นตะแกรงก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ แล้วก็กุญแจที่ได้ค่ะ จะเป็นกุญแจ immobilizer ค่ะ พร้อมทั้งเป็น keyless มาให้ในตัวค่ะ ฉะนั้นคือป้องกันเรื่องการโจรกรรมและใช้งานได้อย่างง่ายดายค่ะ เพียงแค่สอดมือนะคะ เป็นการปลดล็อกรถค่ะ ส่วนกดด้านนี้เป็นการล็อกรถกันนั่นเองค่ะ ขยับมาดูกันต่อค่ะ ทางด้านท้ายกันบ้างค่ะ คันนี้เป็นยูโรห้าเรียบร้อยนะ ด้านบนค่ะ สปอยเลอร์นะคะ จะมาแบบนี้ให้ทั้งหมดเลย สีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมทั้งมีไฟเบรกดวงที่ สาม เข้ามาให้แล้วค่ะ คอยลงมาด้านล่างสักเล็กน้อยนะคะ ในเรื่องของตัวไฟท้ายของเราค่ะ จะใช้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Signature ค่ะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้จะใช้คำว่า Everest นั่นเองค่ะ ด้านในจะเป็นสีออกเทาๆเข้ามาให้นะคะ ฝาท้ายค่ะ เป็นแบบไฟฟ้าเข้ามาแล้วค่ะ เปิดปิดง่ายสะดวกสบายมากๆค่ะ ที่สำคัญค่ะ มีระบบป้องกันการหนีบนะคะ อันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนุกจะลองปิดประตูให้ดูนะ พอเวลาที่เรากดปุ๊บ อันนี้จะมีป้องกันการหนีบได้จริงๆนะคะ เพียงแค่โดนนิดเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไป เห็นไหมเอ่ย หรือสามารถตั้งค่ะ ระดับความสูงของตัวฝากระโปรงด้านหลังก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้พับเบาะก็คือจะใช้เป็นแบบ manual อยู่นะคะ ก็คือดึงขึ้นและพับลงค่ะ ทั้งสองฝั่งสามารถทำได้เหมือนกัน ส่วนเวลาขึ้นก็ดึงทางด้านนี้นั่นเองค่ะ นี่ อันนี้ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายค่ะ เป็นไงคะ ด้านหลังค่อนข้างสวยงามนะ แต่ยังมีที่ชาร์จแบต สิบสอง โวลต์เข้ามาให้ด้วยนะคะ เผื่อต้องการในเรื่องของตัวปิกนิกก็ใช้ด้านนี้ได้นั่นเองค่ะ เป็นแบบ สิบสอง โวลต์แบบนี้เข้ามาให้ค่ะ เดี๋ยวเราขยับนะคะ ไปดูด้านในกันบ้างค่ะ ว่าด้านในของรุ่นสปอร์ตหน้าตาเป็นยังไง เชิญค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดู คันนี้โทนภายในนะคะ ต้องบอกว่าช่วงหลังคาเนี่ยผ้าบุเราจะใช้เป็นสีเบจหรือออกสีครีมครีมแบบนี้เข้ามาให้นะคะ ก็จะให้ตัวรถค่ะมีความโปร่งโล่งสบายที่มากขึ้น พร้อมทั้งยังใช้แอร์ราวค่ะในแถวที่สองและสามแบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ และที่สำคัญยังสามารถปรับในเรื่องของตัวแรงลมแถวสองและสามได้นะคะ ส่วนความเย็นค่ะ ยึดกับตัวของตำแหน่งของคนขับกันนั่นเองค่ะ มาดูที่ตัวคอนโซลกันบ้างดีกว่าค่ะ คอนโซลจะใช้เป็นสีดำทั้งหมดค่ะ พร้อมกับบุหนังที่เป็นสีดำและตัดตะเข็บด้ายที่เป็นสีดำแบบนี้เข้ามานะคะ กุญแจที่ใช้ค่ะ ก็จะเป็น keyless เหมือนที่นุ๊กบอกนะ แต่ว่าเป็น push start เข้ามาให้ด้วย อันนี้คือกดแค่นี้เองค่ะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะ จอหลังพวงมาลัยค่ะ จะเป็นขนาด แปด นิ้วแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ จะมี multifunction ต่างๆ เข้ามาให้ค่ะ พร้อมทั้งยังได้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัดตะเข็บด้ายที่เป็นสีดำแบบนี้ค่ะ อันนี้เพิ่มความหรูหรานะของรุ่นสปอร์ตค่ะทำมาเป็นสีดำเงาแบบนี้เข้ามานั่นเองค่ะ คันนี้มีระบบในเรื่องของการขับขี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทิ้งระยะห่างจากคันหน้านะคะ หรือแม้แต่ให้รถเนี่ยขับอยู่กึ่งกลางเลนค่ะ พร้อมกับตั้งค่ะในเรื่องของความเร็วการขับขี่ทุกอย่างไว้ได้หมด เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือมี Cruise Control Adaptive Cruise Control พร้อม Lane Centering อันนี้คือมีมาให้ครบกันนั่นเองค่ะ มาดูที่ตัวจอกลางของเรากันบ้างค่ะ จอกลางที่ใช้จะใช้เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ หรือ Touchscreen ค่ะ ขนาดจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วกันนั่นเองค่ะ ก็เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ใช้ Apple CarPlay Android Auto ได้ค่ะ รวมถึงดูแผนที่ทุกอย่างด้านนี้ได้ทั้งหมดค่ะ แอร์ด้านล่างที่ใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นแอร์ออโต้ปรับอิสระซ้ายขวาค่ะ พร้อมทั้งยังมีฮีเตอร์มาให้ในตัว อันนี้สำหรับใครที่ขี้หนาวนะ ก็จะมีฮีเตอร์แบบนี้เข้ามาให้ค่ะ คอยลงมาด้านล่างสักเล็กน้อยค่ะ ในเรื่องของการชาร์จแบตต่างๆค่ะ จะมีเป็น Wireless Charger ค่ะ พร้อมทั้งที่เสียบที่เป็น ยู เอส บี และ Type C แบบนี้เข้ามาให้ด้วยนะคะ ส่วนขยับมาดูสักเล็กน้อยค่ะ ตัวของเกียร์กันบ้างดีกว่าค่ะ เราจะใช้คันเกียร์ค่ะเป็น หก สปีดแบบคันเกียร์สูงแบบนี้ เล่น shift บวกลบที่ตัวคันเกียร์ได้ มีเบรกมือไฟฟ้าเข้ามาให้แล้วนะคะ แล้วก็ระบบในเรื่องของการขับขี่ค่ะ รถที่เป็นยูโรห้าหรือว่า สองพันยี่สิบห้า แล้วจะมีตัวนี้นะ เป็นปุ่ม auto start stop แบบนี้เข้ามาให้นะคะ เวลาที่เราใช้ค่ะ อย่างสมมติว่าพอเราเริ่มเบรกเนี่ย ระบบเขาจะตัดการทำงานก็คือจะดับรถให้นั่นเองค่ะ พอเหยียบคันเร่งก็จะออกตัวให้ อันนี้คือจะมีเข้ามาให้ แต่ถ้าใครไม่ชอบสามารถปิดได้นะคะ แต่ระบบออโต้โฮก็ยังมีมาให้อยู่เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดใครชอบระบบนั้นใช้อันนั้นอย่างเดียวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวเบาะค่ะ เราจะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ค่ะ พร้อมทั้งยังเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ ตัดเดินตะเข็บได้มามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ถุงลมนิรภัยมีมาให้ถึง เจ็ด ใบแบบคุ้มๆก็เลยทีเดียวค่ะ เท่านั้นไม่พอนะคะ ระบบความปลอดภัยอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเบรก เอ บี เอส ค่ะ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถนะคะ ระบบออกตัวบนทางลาดชันค่ะ พวกนี้มีมาให้ทั้งหมด ใครที่ต้องการรถครอบครัวนะคะ ในราคาเพียงแค่ล้านกลางๆ นุกต้องบอกเลยค่ะว่า Everest Sport บวกแพ็กเกจเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆค่ะ สนใจรถครอบครัวในกลุ่มนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดกันนุกได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม หนึ่ง สี่ หรือติดต่อ ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ นุกมีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งมอบรถให้ถึงบ้านที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะกับพี่คันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคันหน้า สวัสดีค่ะ